จากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวันวาเลนไทน์นะครับพาคุณผู้ชมขยับมาดูเรื่องอื่นๆกันบ้างนะครับไปกันที่ทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลนะครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์สพดสตรนะครับซึ่งก็จะมีการติดตามแล้วก็รวมไปถึงดำเนินการแก้ไขปัญหาที่ค่อนข้างหลายด้านเรียกว่าค่อนข้างครอบคลุมเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาเด็กสตรีครอบครัวการค้ามนุษย์แล้วก็ภาคประมงด้วยนั่นเองซึ่งวันนี้ก็จะเน้นในเรื่องของปัญหาเด็กนั่นเองนะครับโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
ค่ะ
หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับร่วมอภิปรายเรื่องความก้าวหน้าในการขจัดความรุนแรงต่อเด็กในประเทศไทยครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมอภิปรายในหัวข้อความก้าวหน้าการดำเนินงานขจัดความรุนแรงต่อเด็กในประเทศไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมระดับชาติเพื่อทบทวนและให้ข้อเสนอแนะต่อการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการว่าด้วยการขจัดความรุนแรงต่อเด็กในภูมิภาคอาเซียนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นณอาคารแกรนด์พาลัสโซโรงแรมเดอะพาลัสโซโดยมีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ครับ
ค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวเสนอผลการปฏิบัติในด้านการบังคับใช้กฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งตัวท่านเองนี่นะครับในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงหรือว่าสพดสตรนะครับโดยมีชุดปฏิบัติการปราบปรามการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าไทยแคกในการดำเนินการจับกุมคดีที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยสามารถจับกุมได้ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสอง คดี เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนหน้านี้ถึง สี่ร้อยสาม คดีด้วยกัน และยังมีการขยายผลเป็นคดีค้ามนุษย์อีกจำนวน สี่สิบเอ็ด คดี ถือว่าเป็นการนะคะสถิติสูงที่สุดในรอบ
ค่ะ
แปด ปีที่ผ่านมาเลยทีเดียว
อืม
นอกจากนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังได้นำเสนอความก้าวหน้าในการพัฒนาและขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการว่าด้วยการขจัดความรุนแรงต่อเด็กในภูมิภาคอาเซียนในหลากหลายด้านตามตัวชี้วัดที่กำหนดอีกด้วยครับ ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งได้ดำเนินการตามตัวชี้วัดที่กำหนดโดยครบถ้วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังได้ดำเนินการพัฒนาเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติเพื่อให้มีความเข้าใจวิธีการปฏิบัติต่อเด็กในกระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้องรวมทั้งสร้างช่องทางในการแจ้งเบาะแสหรือร้องทุกข์ให้กับผู้เสียหายสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น มีการนำกลไกการส่งต่อระดับชาติมาใช้ในการขับเคลื่อนการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์เพื่อให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถดำเนินการร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งการผลักดันการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายที่จำเป็นต่อการดำเนินคดีผู้กระทำผิดให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่เข้าร่วมอภิปรายเรื่องของการขจัดความรุนแรงต่อเด็กในประเทศไทย
ค่ะ
ในครั้งนี้แล้วก็หลังจากนี้แต่ละฝ่ายแต่ละหน่วยงานก็จะมีการบูรณาการความร่วมมือบูรณาการข้อมูลซึ่งกันและกันเพื่อที่จะเดินหน้าแก้ไขปัญหาดังกล่าวต่อไปให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
อืม ค่ะ
ขออนุญาตนะครับนะฮะกราบเรียนทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่วาสนานะครับสำหรับการร่วมกันจัดให้มีงานวันนี้เกิดขึ้นนะครับนะผมก็มีความตั้งใจมากๆนะครับที่จะมาร่วมงานนะครับ นะเพราะว่า เหมือนที่ท่านบอกเมื่อกี้ว่า เราขาดซึ่งการบูรณาการนะครับมายาวนานนะครับนะเพราะนั้น วันนี้เนี่ยเราอยู่ประเทศไทยเราเป็นอย่างนี้มานานก็คือต่างหน่วยต่างอยู่นะครับต่างคนต่างทำนะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่แบบไซโลนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญก็คือการบูรณาการการเชื่อมต่อข้อมูลกันนะครับนะเพราะฉะนั้นการประชุมวันนี้ผมมองว่ามีประโยชน์มากนะครับนะผมถึงอยากจะมาด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของเด็กนะครับนะผมกล่าวเรียนว่า วันนี้รูปแบบในการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กคงไม่ต้องพูดถึงนะครับนะวันนี้การล่วงละเมิดทางเพศของเด็กเนี่ย เรามีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับนะเพราะว่า จากเดิมเนี่ย การล่วงละเมิดทางเพศของเด็กวันนี้เราจะเห็นได้ว่า อายุเด็กเนี่ยลดต่ำลง แต่การล่วงละเมิดทางเพศของเด็กเนี่ยสูงขึ้นอัตราการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กสูงขึ้นอายุเด็กนับวันยิ่งลดต่ำลงนะครับเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากนะครับ แล้วผมก็ต้องกราบเรียนว่าเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กนะครับสำหรับ ปัญหาที่ผมพบในการทำงานเนี่ยนะครับของประเทศไทยเรานะครับก็คือ หนึ่ง การขาดความรู้ความเข้าใจในการ รับรู้เรื่องการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กนะครับการแสวงหาประโยชน์ ทางเพศของเด็ก สองนะครับ ในสังคมประเทศไทยการถูกปิดกั้นการถูกตีตรานะครับทำให้ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยไม่กล้าเปิดเผยความจริง นะครับอันนี้อันนี้คือปัญหาอุปสรรคในการทำงาน อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่ ผู้บังคับใช้กฎหมายขาดความรู้ความเข้าใจนะครับทำให้เด็กเหล่านี้ต้องมาพูดซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่านะถึงสิ่งเลวร้ายในชีวิตของตัวเอง นะครับ นะเพราะฉะนั้นเหล่านี้ผมมองว่าคือปัญหา ของเรานะครับนะที่ผมประสบพบเจอนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับนะผมย้อนดูนะครับถ้าท่านดูนะครับสัดส่วนของการล่วงละเมิดทางเพศของเด็ก ในปีสี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับผมต้องกราบเรียนว่า เราจะเห็นได้ว่าการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กในปี สี่สิบเอ็ด เนี่ยมันแค่แสนแสนคนเอง แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าพอผ่านมา มาสิบปีพอปีห้าสิบเอ็ดเนี่ยเป็นหนึ่งล้านคน ท่านเชื่อไหมพอผ่านมาจนถึง ปีห้าเจ็ด เป็น สิบแปดจุดสี่ ล้านคน นะครับท่านเห็นอัตราก้าวกระโดดอย่างสูงมากนะครับ นะอันนี้เป็นสถิติ ที่เป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กการล่อลวงเด็กนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นการทำแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ในตำบลหมู่บ้าน ในภูมิลำเนาแต่ปัจจุบันเนี่ย เป็นหนึ่งต่อร้อยหนึ่งต่อห้าสิบ เพราะใช้โซเชียลมีเดีย ใช้ออนไลน์ เพราะอย่าลืมนะครับว่า เด็กต่างๆเหล่านี้เขาใช้เวลาบนหน้าจอ ออนไลน์เยอะมาก หน้าจอคอมเยอะ นะครับแล้ววันนี้คนหลอกก็ใช้วิธีการจิตวิทยาใช้การ grooming นะครับทำให้ เด็กไว้เนื้อเชื่อใจ พอเด็กไว้เนื้อเชื่อใจปั๊บก็แยกเด็กออกจากพ่อแม่ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมเจอก็คือนำไปใช้ยาเสพติดเลย สุดท้ายเนี่ยนะครับก็ไปไหนไม่รอด นะครับก็ต้องมากราบขอร้องอ้อนวอน นะครับ ผู้ที่ ล่อลวงเด็ก นะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบก็จะตกอยู่ในการกระทำแบบนี้บ่อยๆนะครับอันนี้คือปัญหาหลักสำคัญนะครับ แล้วก็ต้องกล่าวเรียนว่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย เราเห็นได้ชัดเจนว่าผู้ใหญ่เนี่ย ที่มี รสนิยมทางเพศในเรื่องของเด็ก เขาเฝ้าดูกิจกรรม ของเด็กเนี่ยนะจากเว็บแคม จากออนไลน์ เยอะมากนะครับ นะท่านจะเห็นนะครับว่าการบังคับใช้กฎหมายอย่างเดียวนั้น ไม่ได้เป็นหนทางที่นำไปสู่ความสำเร็จตลอดเวลา นะครับการบังคับใช้กฎหมายอย่างเดียวที่ผมทำอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าเรายิ่งจับยิ่งเพิ่ม ยิ่งจับยิ่งเพิ่ม ถือว่าเราเดินมาผิดทาง นะครับไม่ได้หมายว่าการจับแถลงข่าวแล้วโชว์ จะเป็นหนทางนำไปสู่